นะครับไสไทยฟาร์ม กุ้งแม่น้ำออร์แกนิก วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์นะฮะ วันนี้มีลูกค้าเข้ามารับกุ้ง เป็นลูกกุ้งน่าจะเลยห้าเซนไปแล้วนะครับ ก็เราเลี้ยงมา ระยะหนึ่งแล้วบ่อสองกับบ่อสาม ซึ่งตอนนี้ก็พร้อมที่จะจำหน่าย ในราคานะฮะ ลูกกุ้งอยู่ที่ขนาดของมันนะสี่เซน สี่เซนนี้ก็ประมาณห้าบาท ห้าเซนกว่าขึ้นไปนี่ก็หกบาท นะเพราะว่าราคานี้คือเป็นกุ้งที่เราเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะตั้งแต่เราเอามา เป็นกุ้งลงเดินนะเลี้ยงมาประมาณสามเดือนครึ่ง นะกุ้งอนุบาลพวกนี้ก็จะโตขึ้นมา อย่างวันนี้ลูกค้าก็จะเข้ามารับ ผมก็ เตรียม ลูกกุ้ง ไว้ให้ลูกลูกค้าเรียบร้อยนะฮะ ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับทยอยมาเพียงแต่ว่าเราอ่ะ จะต้อง คือประมาณว่านัดลูกค้ากันนิดนึงเพราะว่ากุ้งมันไม่ได้ได้จับเลยนะฮะมันก็ต้องมีการเตรียมกุ้งด้วย เพื่อให้เขามีความแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็ออกไป ไปลงบ่อดินเนี่ยทำให้เขามีอัตราการรอดได้สูง ก็โดยปกติแล้วถ้าเราซื้อลูกกุ้งจากร้านขายกุ้งทั่วไปหรือฟาร์มทั่วไปเป็นลักษณะกุ้งเล็กนะฮะเขาเรียกกุ้งหนึ่งเซนหรือกุ้งเล็กเนี่ยไปปล่อยเนี่ยโดยมากนะฮะเขาก็ไม่สามารถจะเอาตัวรอด จาก อ่า ในบ่อดินนะซึ่งศัตรูมันก็อาจจะมีแล้วก็เรื่องของสภาพน้ำเรื่องของ คือในการดำรงชีวิตของเขานะฮะ แต่ของเราเนี่ยเรามาอนุบาลให้เขาแข็งแรงก่อนเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ว่ายอยู่นะ ก็ห้าเซนกว่าแล้วครับอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยว่ายอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆแถมไปนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นไซส์ขนาดที่เราเลี้ยงอยู่ในบ่อ อาจจะมีเล็กนิดๆหน่อยๆบ้างนะก็ถือว่าแถมไปไม่ได้นับรวม อันนี้ในบ่อนี้ก็คือห้าร้อยตัวเนี่ย คือเป็นกุ้งใหญ่นะอันนี้ถือว่ากุ้งใหญ่แล้วเกินห้าเซนไปแล้วแหละเดี๋ยวผมให้ดูบ้างนะฮะกำลังลอยอยู่ ไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่า เนี่ยดูไซส์ของเขานะที่เขาลอยขึ้นมา เห็นไหมฮะ นี่คือใหญ่เลยนะครับนี่คือใหญ่ อย่างตัวเนี้ยก็คือใหญ่เลย ก็ กำลังคอย คุณลูกค้านะครับเข้ามารับลูกกุ้งของเราจะมีการเตรียมน้ำก่อนที่จะให้ลูกค้านะครับขั้นตอนของมัน ก็คือเราต้องทำน้ำใส่แร่ธาตุใส่แคลเซียมกุ้งด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้เปลือกกุ้งเนี่ยเขาแข็ง ในการที่เขาจะไปลงบ่อดินเนี่ย เขาก็อาจจะต้องมีความพร้อมนิดนึง อันนี้พรุ่งนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามารับลูกกุ้งด้วยก็มีการสต็อกกุ้งเพิ่มแล้วตอนนี้ นะแต่ก็ต้องออเดอร์กัน สองสาม วันนะครับเพราะว่า เราไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเราจะต้องแบบ อ่าออเดอร์มาวันนี้เข้ามาเอาเลยอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะต้องเตรียมเขานิดนึงเพราะว่ากุ้งเนี่ยเราเอาไปเลี้ยงต่อ คือคุณลูกค้าที่เขามีบ่อดินนะฮะ ก็ จะต้องดูตรงนี้นิดนึงว่าหนึ่งบ่อของเราคุณสมบัติบ่อเราเป็นยังไงคืออย่างน้อยต้องเม็ดความลึกของเขานะต้องเม็ดเม็ดเม็ดห้าสิบขึ้นไปเม็ดยี่สิบเม็ดห้าสิบมีชานบ่อก็จะดีเพราะว่ากุ้งพวกนี้ช่วงแรกเนี่ยเขามาเนี่ยเขาก็จะอาศัยอยู่ตามขอบบ่อนี่แหละแต่ถ้าน้ำมันร้อนเช่นว่าช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็จะลงลึกไปเพื่อที่จะไปหาความเย็นเพื่อจะ safety ตัวเขา นะฮะแล้วก็บ่อเนี่ย น้ำเนี่ยไม่ควรใสมากเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาจะต้องหลบซ่อน บางคนบอกเอ้ยบ่อขุ่นน้ำขุ่นมากน้ำเป็นสีนั่นเลยบอกนั่นดีครับเพราะว่าหนึ่งกุ้งเนี่ยโดยธรรมชาติเขามีหนวด พวกสัตว์ที่มีหนวดพวกเนี้ยพวกนี้ใช้ระบบรับรู้โดยระบบประสาทของหนวดเนี่ยเขาเร็วอยู่แล้วแล้วก็เขาก็ จะใช้ระบบหนวดนี่แหละในการคลำหาอาหารอะไรไปเขาไม่ไม่ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใสแบบประมาณว่าใสเดินได้เลยไม่ใช่อย่างนั้น กุ้งเขาก็ไม่ชอบนะดูอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสุพรรณบุรีพวกนี้น้ำขุ่นคลักแต่กุ้งแม่น้ำอยู่ อันที่สองก็คือบ่อเนี่ยอะปล่อยได้เท่าไหร่ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าเลี้ยงในบ่อธรรมชาติเลยเนี่ย ถ้าไม่หนาแน่นน่ะไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนเพราะว่า สัตว์น้ำเนี่ยเขาก็มีออกซิเจนของเขาอยู่แต่ในกรณีที่เราเห็นเขาเลี้ยงกันที่แถวสุพรรณบุรีเป็นบ่อดินขนาดใหญ่เป็นไร่สองไร่เขาตีออกเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาลงหนาแน่นครับเขาลงเป็นหมื่นเป็นแสนตัวอย่างเงี้ยอ่าแต่ถ้าเราไปเลี้ยงไปปล่อยข้างบ้านบ่อธรรมชาติเราครึ่งงานหนึ่งงาน หนึ่งไร่จะลึกกี่เม็ดไม่เกี่ยวนะกุ้งขอให้มีชานเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เขาตัวใหญ่เขาลงลึกเอง คนมาเข้าใจผิดว่าโอ้เลี้ยงกุ้งต้องบ่อใหญ่บ่อหกเมตรอะไรลึกนี่ไม่ใช่นะ กุ้งเราเอาลงไปเนี่ยมีชานมีอ่าหญ้าริมริมขอบบ่อให้เขาหลบซ่อนให้เขาหากินเพราะกุ้งพวกนี้มันเป็นสัตว์หน้าดินนะ พวกนี้จะกินอาหารที่หว่านเนี่ยถ้าเกิดบางคนไปซื้ออาหารปลาดุกมาเนี่ยอาหารปลาดุกเขาจะลอย แล้วเขาจะกินอาหารจมเขาเรียกอาหารจม อาหารพวกอาหารลอยเม็ดเนี่ยมันจะต้องคอยให้จมก่อนมันถึงจะกินได้กุ้งอ่ะฉะนั้นอาหารกุ้งสังเกตดูอาหารกุ้งที่เขาขายกันทั่วไปผลิตเนี่ยหว่านปั๊บเนี่ยเขาจมเลยเพราะกุ้งพวกนี้มันจะลงไปกินหน้าดิน นะ ฉะนั้นก็ บ่อธรรมชาติที่เหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงกุ้งก็คือบ่อที่มีชานพักนะฮะเดินลงได้หัวเข่าลงลึกไปถึงหนึ่งเมตรหรืออาจจะลึกไปกว่านั้นก็ไม่มีปัญหาแล้ว นะแล้วก็อีกอย่างที่จะแนะนำก็คือว่าบ่อไม่ควรมี ปลากินเนื้อนะปลานิลยังรับได้ปลากินพืชนี่ไม่มีปัญหา แต่ว่าปลากินเนื้อเนี่ยอาจจะต้องดูนะฮะสวงสวายปลาดุกปลาช่อนพวกนี้ถ้ามีในปริมาณเยอะๆนี่ก็ ไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปลงไปบ่อดินแต่อย่างนี้ครับสังเกตง่ายๆว่าบางคนเออฉันลงปลาไปแล้วทำยังไง สังเกตง่ายๆก็คือว่า ถ้าเรา ดักกุ้งฝอยได้ในบ่อเรานั่นหมายความว่ากุ้งแม่น้ำก็เลี้ยงได้เหมือนกันเพราะว่าโดยธรรมชาติปลาที่เป็นศัตรูเนี่ยถ้าเขามีเยอะเนี่ยเขากินกุ้งฝอยหมดบ่อครับจะไม่เจอกุ้งฝอยหรอก แต่ถ้าบ่อไหนที่ว่าเออกุ้งฝอยยังพอหากินได้ยังดักได้นี่ลงกุ้งแม่น้ำ ได้เลยนะครับปีหน้ามาว่ากันเลยว่าจะได้ได้ได้ทานกันเท่าไหร่เพราะโดยธรรมชาติของสัตว์พวกนี้คือเขาก็ต้องเอาตัวรอดของเขาอยู่แล้วโดยระบบนะไอ้ที่บอกเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่ได้นั่นคือกุ้งมันหนาแน่นนะฮะโอเคมีสายเข้ามาได้เป็นหลวงลูกค้านะครับผมอัปเดตแค่นี้ก่อนสถานการณ์